สวัสดีครับ พบกับรายการไรสาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับ อ่ะเราอยู่ใน อี พี ของการศึกษาเรื่องการลับมีดนะฮะเนื่องจากมีเพื่อนๆสมาชิกเขาถามมานะครับไอผมก็ไม่ใช่ เป็นเซียนเป็นโปรอะไรหรอกธรรมดามาก แต่จะอธิบายในเชิงของวิชาการแล้วกันนะฮะ เอามีเราจะต้องมีความรู้และส่วนที่ที่ต้องทำต่อไปก็คือทักษะพวกช่างที่เขาเก่งๆความรู้เขามีอยู่แล้ว ผมแค่มาขยายให้นะครับ เพราะอาจจะไม่ค่อยมีใครมาพูดให้ฟังนะฮะ มันมันไม่มีในหลักสูตรนะที <laughs> จริงๆมันมีแหละ มันมีแหละ ผมก็จะหยิบหยิบหยิบขึ้นมานะครับ แต่เขาไม่ได้แบบ ศาสตร์ในการทำมีดอ่ะมันก็ต้องไป ไปหาครูที่เขาสอนกันนะครับ ก็ไปร่ำไปเรียนกันครูนั่นครูนี่ว่าไปนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เซียนด้วยนะ <laughs> ผมแค่แค่รู้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนทักษะเพื่อนไปฝึกเอานะครับ ส่วนใครที่โปรมากๆก็ยินดีด้วยพี่แล้วแต่พี่เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราสามารถบรรลุผลสำเร็จได้โดยหลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมต้องการจะไปเชียงใหม่ ผมไปได้กี่วิธีอะ ขับรถไปก็ได้ ขึ้นรถไปก็ได้ เหมารถไปก็ได้ รถไฟก็มี เครื่องบินก็ได้ เดินไหม ได้ พี่ตูนยังวิ่งรถเลยใช่ไหมเราสามารถไปได้ เราไปได้หลายวิธีเหมือนกัน ฉันใดฉันนั้น ถนัดทางไหนไปทางนั้น แต่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าแต่ละทางมันมีอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือที่ผมจะเล่าให้ฟัง อ้าว ก่อนจะไปเข้ารายการสาลงสาระอะไรเนี่ย ก็ ไปเป็นเพื่อนเราได้ใน Line Official นะครับ มันจะมี Line Official Line ที่มันเป็น คิว อาร์ Code ขึ้นอ่ะ ยิงปั้งเข้าไปในนั้น ก็จะวิ่งไปอยู่ในส่วนกลาง ตอนนี้สมาชิกใน Line Official เราประมาณ สี่ร้อย กว่าคนแล้วนะฮะ เข้าไปอยู่ในนั้น พอมันพอมันมีสินค้าอะไรเข้ามือมา ผมสะดวกผมถ่ายเขายิงตู้มลงไปเลย เพื่อนๆที่กดรับเป็นเป็นเพื่อนใน Line Official อ่ะ ก็จะได้เห็นพวกนั้นแหละครับ พร้อมกันเลย แล้วใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ หรือใครไม่ไม่อยากได้รับสื่อโฆษณา มันเกะกะ มันรกก็มันมีกดปุ่มออกหรือกดปิดเสียงก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ผมมีอะไรผมก็จะโพสต์แต่เพื่อนๆเขาถามมาว่าในร้านมีอะไรมาใหม่มั่งเขาก็จะได้เห็นนะครับ แต่วันนี้ เล่มเดียวในโลก รับประกัน เล่มเดียวในโลก นี่มาเรามา เดี๋ยว เดี๋ยวไปอีกรายการนึงดีกว่า <laughs> เอารายการนี่แหละ ไม่ต้องไปอีกรายการหรอกอ่ะ เราจะมาให้ดูนะครับ เราคุยในเรื่องของมีดก่อนนะฮะคุยกันเรื่องของมีดเอาตัวนี้แล้วกัน นี่โอ้ครูวันนั้นมีดต่ำห้าร้อยไม่หยิบมาเลยอ่ะมันหมดนี่เพิ่งมาเออใครตามถึงนะเพิ่งมาเดี๋ยวทำรายการแยกให้เพิ่งมานะครับ รุ่นนี้จะเป็นกันโซ่ กันโซ่รุ่น เอฟ เจ็ดห้าเก้า เอ็ม วันนั้นจำได้ไหมที่ผมถ่ายวิดีโออ่ะเอ่อมีดมีดคุณภาพดีต่ำห้าร้อยอ่ะไอ้นี่วันนั้นมันหมดนะครับวันนี้ก็มีมาเดี๋ยวจะหมดอีกนะครับ กันโซ่ เอ่อ เอฟ เจ็ดห้าเก้า เอ็ม นี่ ใบมีด สี่สี่ศูนย์ ซี สามร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง ห้าสิบ เป็น สี่ร้อยสี่สิบ ถูกไหมของแท้นะ คุยกันที่ของแท้ เล่มเดียวจบนะครับ คุณภาพดีมาก ผมจะเทียบให้ดูกับ สไปเดโก้กล่องขาวนะครับ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นดีลิก้า แต่ว่ามันเป็นรุ่นใบกึ่งหยัก มีดเล่มนี้ เป็นมีดมือสองนะครับ เพื่อนๆเอามาขายผมไว้นานละ เหมือนไหมเนี่ย <laughs> เหมือนไหม เหมือนไหม นี่ แบบได้แรงบันดาลใจมานะฮะเหมือนนะ อ่า ตัวนี้วัสดุนะครับ มีดมือสองจริงๆ ผมก็เอามาลับคมใหม่ เอ ที เอส ห้าสิบห้า ถ้าใครอยากได้ เอ ที เอส ห้าสิบห้า เล่มเดียวในโลกนะครับ มีอยู่ตรงนี้ ขาย ขายมีดมือสองนะ สภาพดีนะครับ ลับคมกลับมาแล้ว ใช้งานได้สบายๆ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาท บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาท ผมโพสต์วิดีโอ ใครยิงมาปุ๊บ ผมจะยิงไว้ข้างล่างว่าขายแล้ว ก็คือจบ มีเล่มเดียวนะครับ ขายให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกัน รุ่นนี้มันเก็งกำไรไม่ได้หรอก แต่ซื้อไปเล่นได้นะครับ ทีแรกก็เอ๊ะ ทำเป็นไปดำดีไหมว่ามองซ้ายมองขวา เอากันโซ่มา เอากันโซ่เหมือนอะไร เอาเหมือนนี่ หยิบแม่งลงมา เอา เอาไงดี ขายเลย มีเล่มเดียวนะครับ มางงมางอนกันไม่ได้ อ้าว ไปกันต่อนะฮะ นี่คือมีดนะครับ ตอนนี้เราจะทำความรู้จักกับมีดกับคมมีดนะฮะ คมมีด อะไรที่เรียกว่าคมอะพี่ คมมันคือมุม มุมของมีดนะครับ มุมของมีด มีดส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับ มันจะเป็น double bevel bevel คือมุมครึ่งหนึ่งนะครับ อะไรวะงง double bevel คือ มุมสองมุมมาชนกันนะครับ แล้ว single bevel อ่ะ มีด basic เริ่มจาก single bevel นี่ มีดคิริดาชิญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ นึกภาพออกไหมเป็นแผ่นๆ เป็นเป็นแผ่นมีดมาแล้วตัดชั่วเป็นมุม นี่ แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนเหมือนเหมือนเรียบอะแล้วตัดมุมขึ้นมา เนี่ย single bevel นะครับ เป็นมุม เป็นมุมที่ basic ที่สุดในการทำมีดนะครับ แล้วก็ยังคงนิยมผลิตกันอยู่ในบางยี่ห้อ มีดอิมสัน แต่ก่อนก็ single bevel นะ แต่ปัจจุบันไม่รู้ไงละนานแล้ว ผมเคยขายตั้งแต่ยุคที่มันเป็น single bevel เลยนะครับ มันเป็น basic ที่สุด ลับคมได้ง่าย เหมาะสำหรับการศึกษา นี่คือมีดคิริดาชิ มีดญี่ปุ่นนะฮะ เนี่ย ฟืดเป็นมุมแล้วก็เอาไปใช้งาน เพราะเราใช้งานเป็นมุมนะครับ ต่อมาเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมา เอ๊ะ ใช้อย่างนี้มันก็มันก็เหมือนเขา งั้นทำให้ไม่เหมือนเขาอะทำไง ก็ทำมุมเราไง ก็เป็น double bevel ก็คือเป็นสองมุมมาชนกัน แล้วถ้าถามว่าตั้งมุมมีดเขาตั้งกันที่เท่าไหร่นะครับ นั่นคือคุยกันที่หนึ่ง bevel หมายความว่าสมมุติว่าตั้งมุมที่ ยี่สิบสอง องศา ก็คือหนึ่ง bevel คือยี่สิบสององศาคือแต่แต่ละครึ่งหนึ่งของมันอ่ะยี่สิบสององศาโอเคไหมแล้วเราก็เอามารับกับมีดให้ได้มุมประมาณนั้นเฮ้ยอยากจะแต่งให้มันแหลมคมกว่านั้นได้ไหมทำได้ไอ้ที่ต้องอยู่ที่ว่าวัสดุที่ใช้อ่ะคืออะไร ถ้าเป็น แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี เกรงว่าจะไม่ไหวมุมโรงงานคือมุมที่ดีที่สุดนะครับ อ้าวแล้วทำให้มุมมันทนกว่านั้นได้ไหมทำได้ทำมุมให้มันกว้างขึ้นมุมยิ่งแหลมนะครับนี่คือหนึ่ง bevel หนึ่ง bevel สอง bevel นะมุมยิ่งแหลม มันยิ่งคมมันยิ่งสึกเร็ว P เท่ากับ F ส่วน A นะครับแรงกดมันจะเยอะที่ปลายมีดเพราะฉะนั้นถ้ามุมถ้าอยากจะปรับแต่งมีดให้มีมุมที่มันแหลมคมบางๆที่เขาเรียกว่าคมหวานนะกรุณาเลือกวัสดุให้ดีด้วยถ้า แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี เกรงว่าจะไม่ไหวต่ำกว่า ยี่สิบ มันจะบิ่นเร็วเพราะตัวของวัสดุมันได้แค่นั้นแต่ถ้าเป็นพวกตระกูล สี่สี่ศูนย์ ซี พอไหว ดี ทู ไปได้นะครับแต่มันรับยากนิดนึงนะฮะเออมันอาจจะติดแข็งนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันตอนต่อไปนะฮะเนี่ย เอ ที เอส ห้าสิบห้า เท่ากับ วี จี สิบ ยุคนี้แหละ รับง่ายไหม รับไม่ง่ายนะ รับไม่ง่ายแข็งนะครับอาจจะต้องใช้เครื่องมือที่มันดีหน่อยเดี๋ยวค่อยไปคุยใน part ของเครื่องมือนะครับ แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าใบกึ่งหยักใบกึ่งหยัก ส่วนใหญ่หรือทั้งหมดจะมาเป็น single bevel นะครับก็คือด้านเนี้ยมันจะเป็นเป็นมีเหมือนเครื่องมือจิกในการกินมันมาเป็นรูปนี้เลยและอีกด้านก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะฮะ เวลารับมารับง่ายเวลาเก็บคมอีกด้านนะคือคือปาดขนานกับพื้นได้เลยนะครับอีกมุมก็ตั้งมุมให้มันลงมาตรงร่องอย่างนี้ นะอันนี้ตามนี้เลยนะครับ อ่ะนี่คือนี่คือเรื่องของคมมีดนะฮะ ถ้ามีดที่รับง่ายอย่างที่บอกต้องเป็นคิริดาชินี่คือเริ่มต้นเลยเพื่อนๆซื้อไปก็ได้นะที่ร้านผมมีขาย ซื้อไปทำไมซื้อไปศึกษาไงถ้าอยากจะรู้นะครับเพราะว่ามีดที่มันเป็น single bevel อ่ะไม่ค่อยมีขายหรอกยกเว้นแต่บางร้านที่เขามีนี่นี่คือ single bevel นะครับอันนี้อยากแค่ให้รู้ไว้ใครที่รู้แล้วก็รู้แล้วพี่บางคนเขาไม่รู้ ผมก็มาเล่าให้ฟังนะฮะอันนี้เราคุยที่มีดอย่างเดียวนะทีนี้ตัวมีดนอกจากมีมุมมีคมแล้วทำที่ผมบอกนะมันมีวัสดุด้วยนะครับตัวของวัสดุยิ่งแข็งยิ่งแกร่งใบมีดยิ่งทำให้มันทำให้มันมุม มุมแหลม ได้มากขึ้นนะครับยิ่งคมบางมากขึ้นทำได้วัสดุมันไปได้ แล้วมุมที่มันกว้างกว่านั้นมีไหม ขวานไงทิศ ขวาน ไอ้มุมใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะมันเอาไว้รับแรงเยอะๆคือเขาไม่ต้องการให้มันแบบคมคมปลาบอะแต่เขาต้องการให้มันคมทนมันมีคมทนด้วยนะกับคมปลาบ เอาขวานไปแล่ ไปแล่ปลาคงยาก คงยากแต่ถ้าจะปล้ำกล้วยสักต้นขวานก็ได้กว่านะใช่ไหมได้แรงด้วยแรงอยู่ที่หัวโป้งเข้าไป <laughs> กล้วยขาดเลยแต่ถ้าจะไปแล่ปลาแซลมอน เลือกมีดที่มันคมดีๆนะครับงานมันจะไม่สะดุดนะพวกนี้ก็ถามเชฟถามช่างมีดได้เลยนะครับเขาจะให้คำตอบได้ดีมากผมมันเป็นแค่เชิงวิชาการนะประมาณนี้วันนี้เรารู้เรื่องคมก่อนว่าเขาเรียกกันว่ายังไงเดี๋ยววันหลังเราค่อยตามมันไปเรื่อยๆนะสวัสดีครับ